เคยสงสัยไหมคะว่าที่อยู่หน้าแบบตามแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด90ภงด91ต้องใช้ที่ไหน นะคะจริงๆแล้วใช้ที่ไหนก็ได้นะคะตามความสะดวกของตัวผู้มีเงินได้เองนะคะแต่ประเด็นที่สำคัญที่อยากจะให้คำนึงถึงก็คือว่า ตัวหน้าแบบเนี่ยค่ะแต่ว่าตัวหน้าแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา9091เนี่ยนะคะเมื่อผู้มีเงินได้นะระบุที่อยู่เป็นจังหวัดไหนแบบฉบับนี้เนี่ยค่ะจะถูกส่งไปที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดนั้นๆที่อยู่ตามหน้าแบบนะคะเป็นคนตรวจวิเคราะห์เป็นคนพิจารณาแบบแสดงรายการฉบับนั้นของผู้มีเงินได้คราวนี้มันจะมีผลอะไรนะคะ ผลกระทบที่ได้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าตัวผู้มีเงินได้นะเป็นช่างทำเหล็กดัดใช่ไหมคะประกอบกิจการเป็นช่างทำเหล็กดัดเนาะอยู่ที่กรุงเทพ แล้วคราวนี้ยื่นแบบ90ใช้ที่อยู่หน้าแบบตามทะเบียนบ้านซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ นะนึกภาพตามนะคะใช้ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอยู่นครสวรรค์คราวนี้พอยื่นแบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะแบบฉบับนั้นอ่ะมันจะถูกส่งมาที่สรรพากรพื้นที่นครสวรรค์ถ้ามันไม่มีประเด็นไม่เป็นไรไงถ้าไม่มีประเด็นก็คือมีการชำระภาษีถูกต้องเรียบร้อยก็จบหรือว่ามีการทำคืนภาษีตามเอกสารหลักฐานที่อัปโหลดมาทางอินเทอร์เน็ตก็จบแต่ถ้ามันมีประเด็นไงถ้ามันมีประเด็นที่ว่าสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครสวรรค์นะคะเขาตรวจวิเคราะห์แล้วอ่ะมันมีประเด็นที่น่าสงสัยแล้วเขาทำการเชิญพบตัวผู้มีเงินได้หรือต้องเข้าไปตรวจสถานประกอบการของตัวผู้มีเงินได้แบบเนี้ยมันสะดวกแค่ไหนสำหรับตัวผู้มีเงินได้เองนะตัวผู้มีเงินได้เองเนี่ยเมื่อสรรพากรเขาเชิญพบเรียกพบแบบเนี้ยตัวผู้มีเงินได้มาพบกับเจ้าหน้าที่สรรพากรจังหวัดนั้นๆได้ทันเวลาไหมนะคะ